สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phitsanulok Reef ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจโลกใต้ทะเลอันลึกลับ เพื่อทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่มีเสน่ห์อันน่าหลงใหล นั่นคือแอนก้นส้ม หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า Long Tentacle Anemone สัตว์ทะเลชนิดนี้อาจดูเหมือนพืชที่แกว่งไสวในกระแสน้ำ แต่ความจริงแล้วเป็นสัตว์ที่มีความซับซ้อนและน่าศึกษาอย่างยิ่ง โดยลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และพฤติกรรมที่น่าทึ่งแอนก้นส้มมีชื่อเรียกหลากหลายรูปแบบ ในประเทศไทยเรียกว่าแอนก้นส้ม หรือดอกไม้ทะเลหนวดยาว ชื่อภาษาอังกฤษคือ Long Tentacle Anemone ส่วนชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ
Macrodactyla doreensis.
ในวงการผู้เลี้ยงสัตว์ทะเลมักเรียกสั้นๆว่า แอล ที เอ หรือ Long Tentacle สิ่งมีชีวิตชนิดนี้จัดอยู่ในไฟลัม
Cnidaria.
ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับแมงกะพรุนและปะการัง อยู่ในคลาสแอนโทซอร์ อันดับแอคทิออเรีย ซึ่งเป็นกลุ่มแอนก้นที่มีความสามารถในการอยู่ร่วมกับปะการังได้เป็นอย่างดีแอนก้นส้มมีถิ่นกำเนิดในมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก โดยพบได้มากที่สุดในน่านน้ำของประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบางส่วนของทะเลอันดามัน รวมถึงชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียในธรรมชาติ แอนก้นส้มจะยึดเกาะอยู่บนพื้นทรายหรือโคลนเป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากแอนก้นชนิดอื่นที่มักจะยึดเกาะอยู่บนพื้นหินหรือปะการัง ความลึกที่พบได้มากที่สุดอยู่ระหว่าง ห้าถึงสามสิบ เมตร ในบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่รุนแรงจนเกินไป พื้นที่ที่แอนก้นส้มชอบจะเป็นบริเวณที่มีการสะสมของตะกอนละเอียด ซึ่งช่วยให้สามารถยึดเกาะฐานได้อย่างแน่นหนา และสามารถซ่อนตัวเมื่อรู้สึกถึงอันตรายได้ แอนก้นส้มเป็นสัตว์ที่มีความงดงามอย่างแท้จริง ขนาดเมื่อโตเต็มที่สามารถมีเส้นผ่านศูนย์กลางได้ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร โดยหนวดสามารถยืดยาวได้ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Long Tentacle สีสันของแอนก้นส้มนั้นหลากหลายตามสภาพแวดล้อมและพันธุกรรม พบได้ตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อน สีเทา สีเขียวอ่อน ไปจนถึงสีม่วงอ่อน ส่วนหนวดมักจะมีสีที่เข้มกว่าตัวเล็กน้อย และมีลักษณะเป็นแถบสีที่สวยงาม สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือหนวดของแอนก้นส้ม จะมีลักษณะเป็นเกลียวเมื่อหดตัว ซึ่งเป็นกลไกการป้องกันตัวเองจากการถูกทำลายโดยกระแสน้ำหรือสัตว์อื่นๆ หนวดแต่ละเส้นมีเซลล์พิษที่เรียกว่าเนมาโตซิส ซึ่งใช้ในการล่าเหยื่อและป้องกันตัว สำหรับการเลี้ยงแอนก้นส้มในตู้ปลาทะเล ปัจจัยสำคัญที่ต้องควบคุมคือคุณภาพน้ำ อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ค่าความเป็นกรดด่างหรือ พี เอช ควรอยู่ระหว่าง แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดสี่ ส่วนความเค็มควรอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า พี พี ดี สิ่งสำคัญไม่น้อยคือระดับไนเตรตที่ต้องควบคุมให้ต่ำกว่า ยี่สิบ พี พี เอ็ม และแอมโมเนียไนไตรท์ควรอยู่ในระดับ ศูนย์ พี พี เอ็ม เสมอ เรื่องแสงสว่างนั้น แอนก้นส้มต้องการแสงระดับปานกลาง ไม่ต้องการแสงจัดเหมือนปะการังแข็ง โดยควรให้แสงประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน การเลี้ยงแอนก้นส้มต้องการความอดทนและความละเอียดรอบคอบ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมพื้นทรายให้เหมาะสม ควรจัดเตรียมพื้นทรายละเอียดหนาประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตร เพื่อให้แอนก้นสามารถฝังฐานได้อย่างมั่นคง การให้อาหารควรทำ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ โดยอาหารที่เหมาะสมได้แก่ กุ้งไมซิส หอยเชลล์ หรืออาหารสำเร็จรูป ต้องระวังไม่ให้อาหารมากจนเกินไป เพราะจะทำให้คุณภาพน้ำเสียได้ ในธรรมชาติ แอนก้นส้มมีศัตรูที่หลากหลาย ศัตรูหลักได้แก่ ปลาปักเป้าทะเลที่สามารถกินได้โดยไม่ได้รับผลกระทบจากพิษ ปูบางชนิดที่สามารถหลีกเลี่ยงหนวดได้ และหอยทะเลบางชนิดที่กัดกินเนื้อเยื่อ ในตู้เลี้ยงสิ่งที่ต้องระวังคือ โรคจากแบคทีเรียที่ทำให้เนื้อเยื่อเน่าเปื่อย การเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำอย่างรวดเร็ว และการรบกวนจากปลาหรือสัตว์ในตู้ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เลี้ยงแอนก้นส้มกันครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึงนะครับคุณเอ็ม คุณเอ็มคิดว่าจุดเด่นของแอนก้นส้มคืออะไรครับ
โอเคครับก็คือจุดเด่นของแอนก้นส้มเนี่ยสำหรับผมเลยนะก็คือด้วยหนวดที่ยาวแล้วก็ด้วยก้นเขาสีส้มชัดเจนอ่าอย่างผมตัวเองอ่ะไอ้ส่วนตัวผมเองอะนะครับผมผมจะชอบทางด้านแอนก้นส้มที่เป็นหนวดสีเขียวมากกว่าตัวสีม่วงใช่มันก็เลยรู้สึกว่าใช่มันก็เลยจะแบบตัดกันกับตัวก้นที่เขาสีส้มเนี่ยแหละครับก็เลยชอบ
โอเค ก็แล้วคุณเอ็มตรงนี้ครับข้อผิดพลาดที่พบบ่อยๆในการเลี้ยงเลยคืออะไรนะครับ
โอ้หลายคนเลยเนี่ยไม่ไม่เข้าใจเขาว่าเขาเขากินเยอะไหมหรือเขากินไม่เยอะแล้วก็เรื่องกระแสน้ำกับแสงที่ไม่พอเพียงเพราะว่าเอ่อบางคนอ่ะจะมีจะมีความคิดว่าแอนก้นส้มเนี่ยให้อาหารอย่างเดียวก็พอ
ครับ
อ่าไม่ไม่สั่งเขาแสงซึ่งที่จริงอ่ะเขาก็คือทั้งสองอย่างเลยครับเพราะว่าตัวแอนก้นส้มเองอ่ะเขาก็อยู่ในในน้ำที่ไม่ได้ลึกมากเนี่ยแหละครับอ่าก็หลักๆเลยก็คือบางคนก็ให้อาหารเยอะเกินเป็นของเสียไปอีกอ่าแล้วก็อาจจะแบบย้ายที่เขาจับไปวางตรงนั้นตรงนี้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับปัญหาอืมไม่ไม่ค่อยวางไปที่เดิม
ครับก็คือหลักๆจะเป็นในเรื่องของการให้อาหารซึ่งตรงนี้แอนก้นส้มเนี่ยเขาจะมีการสังเคราะห์แสงแล้วก็กินอาหารด้วย
ใช่
อืมตรงนี้ถ้าเทคนิคในการให้อาหารครับเราสามารถให้เรื่อยๆน้อยๆได้ไหมครับ
ใช่ผมแนะนำว่าประมาณนั้นคืออย่างบางคนอ่ะเขาก็จะให้แบบอ่าถ้าคนสายเลี้ยงเลี้ยงด้วยเนื้อกุ้งอะครับบางคนก็ให้ทั้งตัวเลยเออบางทีมันเยอะไปผมก็บอกว่าแบบสักนิดนึงอ่ะสักเสี้ยวหนึ่งให้เขาวันหนึ่งครั้งหนึ่งถ้าคนชอบให้เยอะๆนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางคนแบบเดือนหนึ่งหรือ เจ็ดวันอย่างเงี้ยก็ให้เยอะขึ้นหน่อยก็คืออาจจะครึ่งตัวอะไรก็ว่าไปครับ
ก็ตรงนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องเทคนิคแล้วนะครับ ในการดูแลตรงนี้คุณเอ็มมีเทคนิคอะไรที่อยากจะแชร์บ้างไหมครับ
ครับ อืมเทคนิคหลักๆสำหรับแอนก้นส้มอ่ะแทบจะไม่มีเลยครับเพราะแอนก้นส้มเนี่ยค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายแล้วก็เอ่ออ๋อโอเคถ้าสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ใกล้เขาอะผมแนะนำได้ใช่อย่างเช่นเขาเองอ่ะเป็นแอนที่มีพิษค่อนข้างแรงที่ปลายหนวดอ่าก็พยายามอย่าไปวางใกล้ใครเขาอ่าอันนั้นคือสำคัญอย่างเช่นสมมุติว่าตู้เราเลี้ยงด้วยปะการังเยอะๆอะครับ
ครับ
เอออย่างปุ๊บแอนเราวางเสร็จปุ๊บมันบังเอิญอ่ากิ้ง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 ไปให้โดนปะการังตัวอื่นเนี้ยก็อันเนี้ยคือจะปัญหาเลยก็พยายามแบบให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางเขาอันนี้สำคัญใช่ครับที่อื่นก็ไม่ได้มีอะไร
อ๋อ หลัก ๆ ก็ต้องระวังในเรื่องของการวางเจ้าตัวแอนก้นส้มด้วย
ถูกต้อง
แล้วถ้าเป็นพวกปลาทะเล ตรงนี้มีผลกับปลาทะเลด้วยไหมครับ?
อืมส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะรู้รู้ด้วยตัวเองนะก็คือปลาสายพันธุ์อื่นเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับแอนอยู่แล้ว
อืม
อ่าแต่ว่าพวกปลาการ์ตูนอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
อืม
อืม ก็คือสามารถ อ่า วางไว้ได้ ตรงนี้ก็คือเลี้ยงร่วมกับปลาได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าตัวแอนก้นส้มเองอ่ะมักจะไม่ค่อยเดิน
อืม
อะแทบจะวางปุ๊บแล้วก็อยู่ตรงนี้เลย
อืม แล้วถ้าตรงนี้การผสมพันธุ์น่ะครับ เขาไม่ค่อยเดินอย่างงี้ เขาผสมพันธุ์ยังไงนะครับ?
เขาก็น่าจะเดินไปด้วยกันนะ
<laughs>
<laughs> ผมก็ไม่รู้เอาตรงๆเลย
<laughs>
ก็ก็ไม่เคยเพาะพันธุ์ก็ได้สักทีก็ก็ไม่ได้มีอะไรครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
<laughs> ใช่เพราะว่าเราเอาจริงๆคือเราเราไม่แน่ใจเรื่องการผสมพันธุ์แบบในธรรมชาตินะแต่ว่าถ้าเอ่อเรื่องของการที่ผสมพันธุ์ในสภาวะปิดอ่ะผมว่าค่อนข้างยากมากสำหรับแอนก้นส้ม
อืม อืม
อืมใช่
ก็คือหลัก ๆ ก็ปล่อยตามธรรมชาติได้เลย ตรงนี้
ถูกต้องผมว่าดีที่สุดอ่ะ
อืม ครับ โอเคตรงนี้ผมขอแอบถามนิดหนึ่งครับคุณเอ็ม
ครับ ครับ
อ่า ถ้าเป็นตัวแอนก้นส้ม ราคาในตลาดนะครับตอนเนี้ย หรือว่าทางร้านเราเนี่ย
อ่าครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไรนะครับ?
ผมขายก็ช่วงประมาณพันสอง
ครับ อันนี้เป็นที่ร้าน
อ่าฮะพันสองใช่ที่ร้านนะก็คือช่วงพันสองนะราคาปัจจุบันคือพันสองพันห้าพันแล้วแต่สีก็ไม่เกินสองพันใช่ประมาณนี้
อืม ครับ อืม ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะถ้าเราไปเช็กตลาดจริง
ถูกต้อง
ๆ เนี่ย ก็คือ อ่า บางร้านเนาะ ต้องใช้คำว่า ต้องใช้คำว่าบางร้าน
ใช่บางร้านอ่า
อาจจะมี สองพันสามพัน ได้
ถูกต้อง
อืม ครับผม ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับ อยากให้คุณเอ็มครับ อ่า แนะนำสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเลี้ยงแอนก้นส้มหน่อยครับ
ครับ ก็ต้องเข้าใจแอนก้นส้มอ่ะเขาเป็นแอนที่เดินน้อย
ครับ
เนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องดูเรื่องของ อ่าจุดที่วางเขานะครับหนึ่งแล้วก็การรักษาค่าน้ำให้ดีอ่าการป้อนอาหารแบบถูกต้องคือไม่ใช่ป้อนแบบเยอะเกินไปนะฮะตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
หลักๆเลยก็มีอยู่สามอย่างที่อยากแนะนำเลยก็คือเรื่องอ่าจุดวางของเขาก็อาจจะต้องวางจุดที่มีแสงพอดีนะครับรักษาค่าน้ำให้ดีด้วยไม่ป้อนอาหารเยอะจนเยอะจนเกินไป
ต้อง ใช่ ถูกต้อง
อืมครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผม
ยินดีครับผม
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Phitsanulok Reef ด้วยนะครับแอนก้นส้มสอนเราได้ว่าความงดงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การโลดแล่นไปมาแต่อยู่ที่ความสามารถในการหยั่งรากลึกและเปิดใจรับสิ่งดีๆที่ลอยมาหา
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีแต่เรื่องราวน่าสนใจรออยู่ครับ